สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีค่ะจะพาไปดูตัวกินมดยักษ์ตอนนี้มันให้กำเนิดลูกน้อยมาใหม่แล้ว ตัวเนี้ยตัวกินมดเคยเห็นกันหรือไม่
อ๋อนี่เหรอ
ที่จมูกมันยาวๆอ่ะ
ใช่
เออ
นี่คุณค่ะ
เอ้ย
โอ้ยไอ้ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวน้อยนี่ไง
ไอ้จิ๋วไอ้จิ๋ว
เบบี
เออ
เฮ้ยแค่นี้เหรอ
เบบีกอดพ่อแม่อยู่
เออ
อู้ตัวเล็กจิ๋วนิดเดียวเองนะแม่แม่มันเนี่ยเป็นตัวกินมดยักษ์แต่ลูกมันตอนนี้ยัง
เฮ้ย
ครับ
เป็นมดจิ๋วอยู่นะคะ
เฮ้ยดูดิ
เกาะแม่ไม่ห่างเลยค่ะคุณค่ะซึ่งไอ้ลูกมันตัวเนี้ยยังไม่ทราบเพศนะคะเพราะว่าบางทีสัตว์บางชนิดเนี่ยมันต้องรอโตก่อนเราถึงจะสังเกตได้เนี่ยนะคะซึ่งต้องบอกว่ามันมันยังเล็กอยู่แม่มันก็เลยห่วงมากไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้นักข่าวเราก็
เออ อืม
อืม
ใช้วิธีการซูมซูมซูมเข้าไป
ครับ ซูมเลย
อ่า แล้วต้องบอกให้คุณผู้ชมทราบหน่อยว่าที่มันเพิ่งเกิดมาเนี่ยเพิ่งเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมา รวมๆแล้วเนี่ยก็ประมาณเดือนกว่าๆได้นะคะ ตัวแม่มันเนี่ยชื่อแม่คาเมล่าอายุเก้าปี
คาเมล่า
คาเมล่า
ส่วนพ่อก็ชื่อซานดิเอโก
อืม
โอ้โห
โอ้โห ชื่อเท่นะ
เป็น เป็นเอ่อลูกครึ่งเนาะ
เออ เออ
ซานติอาโก
แล้วมาเกิด
น่าจะน่าจะเป็นฝรั่งเลยค่ะชื่อขนาดนี้
เออ
เออใช่แต่ว่ามาเกิดที่เมืองไทยนะคะ
อ่า
ครับ
โดยเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลเนี่ยก็ดูแลอย่างใกล้ชิดมีทั้งพี่เจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์แล้วก็สัตวแพทย์ด้วย
อ
ค่ะ
นะคะ
ืม
สำหรับตัวกินมดยักษ์เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสองชนิดที่ไม่มีฟัน
อืม
มีสัมผัสในการรับกลิ่นดีกว่ามนุษย์ถึงสี่สิบเท่า
อุ้ยเขาก็จะได้กลิ่นคุณชนะจากตรงนี้เลยเหรอคะ
โอ้โห
โอ้โหไม่ขนาดนั้นค่ะ
คำถามคือกลิ่นตัวผมมันโชยไปไกลถึงนู่นเลยเหรอฮะ
ก็ก็จะได้รับเออได้รับกลิ่นไวกว่ามนุษย์สี่สิบเท่านะคุณ
จมูกมันดี
โอ้ยเขาเขียว
<laughs> แล้วมันกินอะไรกินมด
อะไร อ่ะก็ตามชื่อ
กิน กินปลวก
ตัวกินมดเนาะ
อ๋อกินปลวกด้วยนะ
อืม กินตัวอ่อนของแมลงเป็นอาหารแล้วจะใช้ลักษณะเหมือนปาก
เออ
อุ้ยดูตาดิ
ปากปากงับ
เรียกปากมันได้ไหม
ปากดูด
ก็ปากอะ
ปากเนาะมันแต่มันยาวเหมือนงวงหรือเหมือนเหมือนจมูกยาวๆเงี้ยเนาะ
ปากสิ เหมือนงวงช้าง
จมูกเออจมูกกับปากนั่นแหละ
ใช่
เออ
แล้วไม่ใช่แค่มันจะกินอะไรสัตว์เล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะ
เออ
มันยังใช้เวลานอนยาวนานประมาณสิบห้าชั่วโมงต่อวันด้วย นอนเก่ง
อิจฉามันเนาะ
เราเริ่มอิจฉาแล้วเริ่มเกิดอยากอยากอยากเกิดเป็นตัวกินมดบ้างอยากเป็นแมวเป็นหมาเป็นควายอ่ะเล่นน้ำเป็นตัวเงินตัวทองบ้าง
เดี๋ยวนะวันละสิบห้าชั่วโมงเนี่ย
นอนยาว
ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วนะ
สองเท่าของมนุษย์อะเอาว่าไปแต่บอกคุณผู้ชมก่อนว่ามันเป็นสัตว์ที่อยู่ในภาวะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์
เออเออ สัตว์นะ โอ้ใช่ใช่
อ่ะจริงจริงจริง
นะคะเพราะฉะนั้นใครมีโอกาสไปดูหน่อยละกันตอนนี้มันก็มาเดินเล่นอวดโฉมให้กับพ่อแม่พี่น้องเด็กๆได้ดูกันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ
ตัวจิ๋วอ่ะ
ครับ
ไปกันได้ทุกวันเลยค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดชลบุร
เออ โอ้
ี
จิ๋วน่ารักมากเลยอ่ะ
ย